คาราบาวแดง คาราบาวแดง อาร์เซนอลได้ไปต่อครับในฟุตบอลคาราบาวครับฮะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพของอังกฤษนะครับล่าสุดอาร์เซนอลก็สามารถผ่านเข้ารอบได้นะครับด้วยการชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดไป 1-0 ครับคลิปนี้ชวนคุยหลังเกมกันหน่อยครับว่าเรื่องราวของเกมในวันนั้นมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องของจุดสนใจอะไรที่ดูเป็นน่าจะเป็นจุดสังเกตหน่อยนะครับตัวผู้เล่นต่างๆนานาและไปต่อเนี่ยเขาจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับใครเจอใครอะไรยังไงกันบ้างรวบรวมไว้ทั้งหมดในคลิปนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับคลิปนี้ครับอยากชวนแฟนอาร์เซนอลมาติดตามเรื่องราวของคาราบาวคัพกันหน่อยครับอาร์เซนอลได้ไปต่อแล้วนะครับในศึกการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพของอังกฤษนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าลงเล่นในรายการนี้นะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีม ร่วม premiere league ด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ มีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะฮะแล้วก็สุดท้ายอาร์เซนอลก็สามารถเฉือนไปได้ 1-0 นะครับก็ถือเป็นสกอร์ที่ ไม่เกินความคาดหมายของแฟนบอลหลายคนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับเรานะทางการเก็บคลีนชีทนะครับแล้วก็การได้ไปต่อในรายการนี้จะทำให้ตัวผู้เล่นของพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ ขนาดทีมเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับการที่ rotation นักเตะเนี่ยมันอาจจะทำให้นักเตะตัวสำรองเนี่ยได้มีโอกาสได้ มีเวลาลงสนามมีพื้นที่ให้เขาได้เฉิดฉายได้บ้างนะครับเรียกความมั่นอกมั่นใจบ้างนะครับก็หลายคนมั่นใจในเกมนี้เลยครับแล้วก็มีบางคนยังทำผลงานไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่เดี๋ยวมาเจรไนกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับพูดคุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กของพวกเรานะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กดติดตามกันให้ครบทุกช่องทางเลยนะแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยก่อนหน้านี้ให้เป็นเซียนก่อนเกมกันแล้วนะครับพอหลังเกมมาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรชอบใครหรือว่ามีมุมไหนยังไงอยากจะเพิ่มเติมก็จัดรายการร่วมกันนะครับมาเราไปดูกันที่ line up กันก่อนแล้วกันนะครับของทั้ง2ทีมนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าเขา ใช้ตัวผู้เล่นแทบจะชุดใหญ่เลยนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับ เบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางด้านของมาร์คเฟรเคนนะครับแล้วก็กองหลัง 3 คนครับนำโดยทางด้านของพินน็อกนะครับแล้วก็มีคอลลินส์นะครับนาธานคอลลินส์แล้วก็รวมไปถึง แซนก้านะครับส่วนกองกลางครับนะฮะวิงแบ็กฝั่งซ้ายและขวานะครับทางด้านของแอรอนฮิกกินครับยืนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นทางด้านของราสมุนเซนนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้นอกาเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็มีทางด้านของเจเน็ตกับทางด้านของโอเนนกานะครับ แล้วก็มีเอมบิโมครับเป็นแนวรุกร่วมกับวิซ่านั่นเองนะครับนะก็เป็นเจ้าบ้านนะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับหลักๆก็ยังเป็นตัวผู้เล่นตัวหลักตัวเดิมอยู่นะครับส่วนอาร์เซนอลครับ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรเลยนะครับใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับอันนี้แหมผมทายผู้เล่นเกือบถูกนะฮะก็แรมสเดลครับเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในเกมนี้นะครับกองหลัง 4 คนครับที่ผมเดาเอาไว้ก็คือโทมิยาสึกับคีวีออเนี่ยได้ลงชัวร์นะครับซึ่งก็ชัวร์จริงแต่ว่าไม่ได้ลงอย่างที่ผมคิดไว้นะครับคือตอนแรกที่ผมคิดไว้เนี่ยทางด้านของ ยาคุบคีวีออจะมาเป็นเซนเตอร์แล้วก็โทมิยาสึเป็นแบ็กซ้ายแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยทางด้านของคีวีออเป็นแบ็กซ้ายครับแล้วก็ โทมิยาสึเป็นเซนเตอร์ร่วมกับมากาเยสนะครับแล้วก็เบนจามินไวท์เป็นแบ็คขวานะครับส่วนกองกลางครับจอร์จินโยเป็นศูนย์กลางในเกมรับนะครับแล้วก็มี คายฮาแว็กซ์นะครับทำเกมร่วมกับเอมิลสมิธโรนะครับแนวรุกครับมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับเอารีดเนลสันลงมายืนฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาเป็นซาโก้นะครับซาโก้จูเนียนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการ rotation เอาตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งลงมาในเกมนี้เลยนะครับเริ่มเกมขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลทีมเยือนเนี่ยมี การครองบอลได้ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้ว่าเจ้าบ้านเนี่ยเขาก็จะ มีโอกาสได้กดใส่อาร์เซนอลอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าจังหวะจากโคนของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉียบคมกว่าในครึ่งแรกนะครับเป็นจังหวะที่ อาร์เซนอลเนี่ยฉวยโอกาสความผิดพลาดของกองหลังครับพินนอกจ่ายคืนหลังพลาดนะครับแล้วคนที่ขยันคือเอ็ดดี้เอ็นเคทีครับโฉบไปรับบอลนะครับแล้วก็ คราวนี้เนี่ยจะคล้ายๆเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะที่ทางด้านของ อูโดเก้ที่จ่ายบอลพลาดนะจะจ่ายให้เพื่อนแล้วก็ไปโดนเอ็ดดี้เอ็นเคทีโฉบแต่ว่าคราวนั้นน่ะที่นอร์ทลอนดอนดาร์บี้เนี่ยเอ็ดดี้เนี่ยเลือกที่จะยิงเลยนะครับยิงยัดใส่เสาแรกเลยแต่คราวนี้เนี่ยเอ็ดดี้เปลี่ยนครับไม่ยิงครับเลือกที่จะจ่ายกลับมาตรงกลางครับและก็เป็นริดเนลสันครับที่นิ่งพอที่จะแปบอลเน้นๆครับเข้าเบียดเข้าเสานะครับเป็นประตูขึ้นนำ1-0นะครับเรียกว่าได้ประตูขึ้นนำในช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสอีกหลายครั้งครับเอมิลสมิธโลได้ตะบี้ตะลุยหลุดเดี่ยวเข้าไปนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยิงแต่ว่าติดเซฟของผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสได้ซัดใส่อาร์เซนอลอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวะหลุดเข้าไปยิงแล้วแรมสเดลปัดเซฟนะครับหรือว่ายาคุบคีวีออเซฟจากหน้าปากประตูเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าบุกกันเป็นพายุเลยนะครับแต่อาร์เซนอลเองก็มีโอกาสได้สวนเจ๋งๆอยู่หลายครั้งนะครับโดยเฉพาะฟอร์มของเอมิลสมิธโลเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างโดดเด่นใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับคายฮาวแบตครับก็มีจังหวะจ่ายสวยๆอยู่จังหวะหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวผมนะเดี๋ยวผมบอกจังหวะนี้ก่อนแล้วกันในจังหวะนี้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับคายฮาวแบตเนี่ยหลุดไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ตบเข้ามาตรงกลางซึ่งผมมองตาฮาวแบตแล้วนะอันนี้ส่วนตัวผมนะไม่รู้ผมอคติหรือเปล่านะผมว่ามัน มันไม่ได้จ่ายตัว2อ่ะมันจ่ายตัวแรกนะครับมันจะมีนักเตะอาร์เซนอลอยู่2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งตรงกลางสนามนะครับซึ่งเป็นตัวที่เหมือนแบบเป็นตัวที่ฮาวเวิร์ดน่าจะอยากจ่ายแหละแต่ว่ามันล้นออกไปอยู่เป็นเสา2นะครับตัวไกลที่เติมขึ้นมาก็เป็นรีดเนลสันนะครับก็ยิงเฉียดไปนิดเดียวเกือบเป็นแอสซิสต์ของไคฮาวเวิร์ดแล้วนะครับซึ่งผมรู้ได้เป็นแอสซิสต์นะเผื่อเขาจะมั่นใจขึ้นนะครับจะได้เรียกว่ามีฟอร์มเทพกลับมาได้สักทีนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นครับแล้วก็เป็นชัยชนะของอาร์เซนอลด้วยสกอร์นี้เลยครับ1-0ผ่านเข้ารอบถัดไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปดู คู่แข่งคนอื่นๆนะครับว่าผลการแข่งขันเขาเป็นอย่างไรและการประกบคู่ของอาร์เซนอลในรอบต่อไปจะเจอใครเนี่ยผมขออนุญาตแวะคุณผู้สนับสนุนก่อนแล้วกันนะครับแน่นอนครับคาราบาวครับก็ต้องสนับสนุนโดยคาราบาวแดงครับ <laughs> นะครับขอบคุณทางคาราบาวด้วยแล้วกันนะครับเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนสนับสนุนศึกฟุตบอลลีกครับที่เขาเรียกกันว่าคาราบาวคัพนี่แหละนะครับนอกจากสนับสนุนที่อังกฤษแล้วนะครับเขายังเอาถ้วยคาราบาวคัพเนี่ยมาให้คนไทยได้สัมผัสแบบใกล้ชิดกันด้วยผ่านศึกการแข่งขันฟุตบอล7-a-Side Cup 2023 นะครับคราวนี้จัดมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับก็เดินทางไป 32 สนามทั่วประเทศเลยนะครับก็มี brand ambassador อย่างพี่ป๋องพี่แจ๊คเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับไปทุกภาคครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เราไปหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายจะมา final กันที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบฟุตบอลแบบนี้นะครับอยากสัมผัสความใกล้ชิดแบบนี้ก็ไปสัมผัสได้ที่สนามนะเขามีกิจกรรม Crossbar Challenge ให้ไปเล่นด้วยนะครับไม่เป็นนักบอลก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เมื่อสัมผัสต่างๆนานาแล้วนะครับจะได้สัมผัสใกล้ชิดอย่าง exclusive กับถ้วยคาราบาวคัพเลยนะครับเป็นถ้วยที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆแบบที่อังกฤษเขาใช้เลยนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ หรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของคาราบาวสปอร์ตนั่นเองนะครับก็ขอบคุณคาราบาวไว้ด้วยนะครับ คู่อื่นๆกันบ้างนะครับ การแข่งขันคาราบาวคัพในรอบนี้นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะลิเวอร์พูลครับก็ผ่านเข้ารอบด้วยเหมือนกันครับชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-1 ครับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับไล่ถล่มทางด้านคาร์ดิฟซิตี้ไป 5-2 ฟูลแลมครับเฉือนชนะทางด้านนอริชซิตี้ไป 2-1 ครับและเชลซีครับชนะไบรตัน 1-0 นี่ก็เป็น premiere league เจอกันเองนะครับแล้วก็ คู่ถัดมาครับคอลินซิตี้ครับแพ้เวสต์แฮมไป 0-1 นะครับบอร์นมัธชนะสโต๊กซิตี้ 2-0 แอสตันวิลล่าครับพ่ายกับเอเวอร์ตันไป 1-2 และอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์นิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นนิวคาสเซิลครับยิงประตูชัย 1 เดียวครับจากอีซักครับชนะซิตี้เป็น 1-0 มาเคลียร์แชมป์หลายสมัยในรายการนี้ไปแบบหน้ามันแบบสุดมันเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะฮะซิตี้ไปไวนะครับทีมอื่นๆจะได้เงยหน้าเงยตากันบ้างแต่ว่าทีมอื่นๆอยู่กันครบนะแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีนะครับอยู่กันครบเลยนะครับแล้วก็จับฉลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลการจับฉลากนะครับการประกบคู่ครับเป็นดังนี้ครับ แมนฟิลด์ครับจะพบกับพอร์ตเวลครับอิปสวิชทาวน์จะเจอกับฟูลแลมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นกับทีม Premierleague ด้วยกันอย่างนิวคาสเซิลครับโอ้นิวคาสเซิลเกมล่าสุดเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหดมากรองแชมป์เก่านี่ว่างานชุกแต่วันเลยนะครับแล้วก็คู่ถัดมาครับบอร์นมัธเจอกับลิเวอร์พูลครับแล้วก็เชลซีเจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับผมบอกเลยว่าเชลซีแม้จะเจอทีมที่เป็นทีมรองกว่าลีกดิวิชั่นรองกว่านะแต่แบล็กเบิร์นเนี่ยซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมไปเห็นคาตามาแล้วนะครับโคตรดีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไล่ถล่มคาร์ดิฟไป 5-2 นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายของเชลซีแน่นอนนะครับส่วนอาร์เซนอลครับโอ้โหเพิ่งเจอทีม Premierleague ด้วยกันเองนะครับเจออีกแล้วนะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนทางด้านของเวสต์แฮมในรอบถัดไปนะครับก็มองในมุมดีก็ได้ว่าอาร์เซนอลจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับไม่ต้องเดินทางไปอีสานไปเหนือไปใต้นะครับก็อยู่ในลอนดอนด้วยกันนี่แหละนะครับเจอกันเองอีกแล้วนะครับแล้วก็เอเวอร์ตันครับเจอกับเบอร์ลี่ครับและคู่สุดท้ายเอ็กเซสเตอร์เจอกับทางด้านของมิดเดิลสโบรนั่นเองนะครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลของคาราบาวคัพเนี่ยจะมีการถ่ายทอดต่อจากนี้ทุกรอบไปจนถึงนัดชิงเลยนะครับ รอบที่ผ่านมาก็ทางด้านของไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสด ในการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับก็ คาราบาวจัดให้ครับคนไทยได้ดูฟรีแน่นอนนะครับก็ ใครที่เป็นคอบอลแบบนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมไปสนับสนุนผู้สนับสนุนของเราอีกทีนึงนั่นก็คือคาราบาวนั่นเองนะครับจะมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายให้ติดตามกันด้วยนะครับก็ฝากติดตามคาราบาวไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ครับก่อนจะจากลากันไปครับฝากคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยครับคิดเห็นอย่างไรในเกมที่อาร์เซนอลเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ 1-0 นะครับสำหรับผมนะผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันมีนัยยะอยู่พอสมควร1คือทางด้านแรมสเดลเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับและสามารถเก็บ clean sheet ได้มีเซฟสำคัญสำคัญที่ทำให้ เรียกความมั่นใจได้แน่นอนนะครับแล้วก็นี่คือการรวมพลังของขุมกำลังสำรองหลายๆคนนะครับยาคุบคิวิออเล่นเกมนี้ดีมากสมิธโรเล่นเกมนี้ยอดเยี่ยมมากริดเนลสันทำประตูได้เลยนะครับถือว่าเป็นขุมกำลังที่จะช่วย support ให้กับทีมเนี่ยในการลงเล่นในทุกๆรายการไม่ว่าจะเป็น Premierleague ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคาราบาวคัพหรือ FA คัพเองก็ตามนะครับก็ถือว่ายังได้ไปต่อและยังได้สำคัญที่สุดยังได้เวทีที่ทำให้นักเตะเหล่านี้ได้มีโอกาสได้เฉิดฉายอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญของทีมนะรอบถัดไปหวังว่าจะสามารถผ่านเวสต์แฮมไปได้แล้วก็เข้าไปรอบลึกๆต่อไปนั่นเองนะครับและก็ยังรออยู่นะครับฟอร์มการเล่นที่ดีของไคฮาวแว็กซ์นะครับผมยังรออยู่วันนี้เกือบจะทำแอสซิสต์ได้แล้วนะครับเกมหน้าอาจจะเป็นวันของฮาวเวิร์ดนะครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คุยกันเนอร์สนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ